ทางลัดทางด่วน ของชีวิต ไม่ว่าเราอยากจะเก่งด้านไหน ถนัดด้านไหน เชี่ยวชาญด้านไหน เป็น professional หรือว่ามืออาชีพด้านไหน ให้เราเรียนรู้จากคนที่เขาเก่งและเชี่ยวชาญในเรื่องนั้น เพราะถ้าเราเรียนรู้เองเราต้องยอมจ่ายวันเวลา ของชีวิตไป และต้องลงทุนต้องเสียค่าประสบการณ์ ต่างๆเยอะแยะมากมาย เพื่อเราจะเก่งต้องใช้เวลา หลายเดือนหลายปี แต่ถ้าเกิดว่าเราเรียนรู้จากคนที่เขาทำได้แล้วทำสำเร็จแล้วเก่งแล้ว เป็นมืออาชีพแล้ว เราจะย่นระยะเวลา ความสำเร็จของเราในเรื่องนั้นๆ ในด้านนั้นๆ ได้ประหยัดเวลาประหยัด สิ่งต่างๆ ได้อย่างมากมายมหาศาลและในที่สุดเมื่อเราทำตาม บุคคลเหล่านั้น เราก็จะเก่งเหมือนเขาจะเชี่ยวชาญเหมือนเขา และเราจะ พัฒนาตัวเองได้อย่างรวดเร็ว และก็ว่องไว และสิ่งที่เราต้องทำเองนั่นก็คือแค่ เรียนรู้และพัฒนาตนเองอยู่เสมอและตลอดเวลา คิดเหมือน ทำเหมือนเราก็จะสำเร็จเหมือนบุคคลชั้นยอดต่างๆ ที่เป็น ไอดอลเป็นแรงบันดาลใจหรือว่าเป็นต้นแบบของเรา ไม่มีสิ่งใดยากถ้าเราลงมือทำซ้ำๆสม่ำเสมอพัฒนาและต่อยอด อยู่ตลอดเวลา การทำการลงมือทำการ action สนุก ท้าทาย ตื่นเต้นและมีพลังกว่า แค่การนั่งคิดนอนคิดอยู่เฉยๆ เราต้องเลือกเองว่าเราอยากจะมีชีวิตที่สนุกในทุกๆวันตื่นเต้นท้าทาย มีสีสันมีประสบการณ์หลากหลายมากมาย ในทุกๆวันในทุกๆสิ่งที่เราทำหรือว่าเราอยากจะแค่ง่วงเหงาหาวนอน อยู่กับความน่าเบื่อหน่าย อยู่กับความไร้พลังไปวันๆเราเองคือผู้เลือก และชีวิตของเราในอนาคตจะมุ่งไปในทิศทางใด ปัจจุบันเราคือผู้เขียนชะตาของตนเอง โลกนี้ไม่มีสิ่งใดยาก เกินความพยายามของมนุษย์ มองไปข้างหน้าและจงก้าวเดินต่อไป สบายใจแล้วไปต่อ สวัสดีครับ